งานเข้าออกต้องบอกสำนักงานประกันสังคม เป็นสิ่งที่นายจ้างต้องรู้นะครับ โดยในคลิปนี้สำนักงานประกันสังคมได้เผยแพร่สาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติของนายจ้าง ซึ่งนายจ้างเนี่ยเมื่อพนักงานเข้าหรือออก หรือมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงของผู้ประกันตน เช่นมีการเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุล จะต้องรีบบอกสำนักงานประกันสังคม แต่ละกรณีก็จะต้องกรอกเอกสาร ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเอกสารมีอะไรบ้าง และต้องแจ้งภายในกี่วัน เราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ สำหรับการลงทะเบียนพนักงาน กรณีเป็นพนักงานใหม่นะครับ นายจ้างจะต้องกรอกแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สปส หนึ่งขีดศูนย์สาม และต้องแจ้งภายใน สามสิบ วัน ต่อมาถ้าพนักงานลาออกเนี่ยจะต้องแจ้งสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน โดยกรอกแบบสปส หกขีดศูนย์เก้า และจะต้องแจ้งภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป ต่อมาการแจ้งเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงของผู้ประกันตน จะต้องกรอกแบบสปส หกขีดหนึ่งศูนย์ และต้องแจ้งภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดจากเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งนายจ้างก็สามารถยื่นเรื่องได้ที่ระบบ e-service บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาทั่วประเทศ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนายจ้างเนี่ยเมื่อนายจ้างมีลูกจ้างในสถานประกอบการ ตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปท่านจะต้องแจ้งขึ้นทะเบียน หรือแจ้งสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน หากพบว่านายจ้างหลีกเลี่ยง ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งมีโทษจำคุก หก เดือน หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นนายจ้างอย่าลืมแจ้งนะครับ ถ้าแจ้งก็จะไม่ถูกปรับ ผู้ประกันตนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคม ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ซึ่งเขาให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง